สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ อ่า วันนี้นะครับก็มาดูว่า ดอกไม้จากเชียงใหม่นะครับ ที่โอ๊ตชอบเรียกว่าดอกกุหลาบพันปีนะครับ หรือเรียกว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งคืออะไรนะครับพี่แอลชื่อหลักของมัน
Hydrangea
Hydrangea นะครับ เป็นดอกไฮ Hydrangea ตอนนี้พี่แอลก็กำลังจะขยายพันธุ์นะครับ
นำมาจากเชียงใหม่
เอาพันธุ์มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ที่นี่เป็นดอกอ่าดอกไม้ที่เป็นหนึ่งช่อที่เป็นพุ่ม
ดอกนี้เขาชอบชอบใช้ตอนอ่ารับปริญญา
ๆใช่ครับ เป็นดอกอ่าใช่
จะฮิต จะฮิตที่สุดก็คือตอนรับปริญญา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เป็นดอกอ่าเป็นเป็นคล้ายๆดอกอ่าดอกเข็ม ลักษณะการออกแบบนั้นนะครับ ออกเป็นพุ่มออกมาเป็นกลมๆสีฟ้านะครับ มันจะเป็นสีฟ้าอมม่วง ฟ้าอมม่วงเนาะแล้วอ่าเข้ม จนถ้ามันแก่ลงแก่ลงมันก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนจนสีจนเป็นสีขาวครับ เป็นเป็นดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ที่เชียงใหม่ก็หายากนะครับ เชียงใหม่หายากนะครับ ที่ตลาดคำเที่ยงยังยังไม่ค่อยมีเลยพันธุ์อะ
จริงเหรอมันมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ๊ตไม่โอ๊ตโอ๊ตเนี่ยอยากซื้อมาปลูกอะครับ ตอนตอนเมื่อสองปีที่แล้วอะครับ ก็แต่โอ๊ตก็ไปตลาดคำเที่ยงบ่อยนะครับ ที่ตลาดคำเที่ยง
เชื่อเชื่อไหมผมผมอยากปลูกต้นนี้ สี่ห้าปีแล้วนะคิดอยากจะปลูกแต่ไม่ได้ปลูกสักที
อ่า ครับ
คือเราดูเราดูเฟซบุ๊กก็ตั้งนานแล้วเนาะดูแบบเออเอาซะไหมเนาะเอาซะไหมเนาะ
ครับ
พอพอช่วงนี้มันมากิ่งละห้าบาทไงเราก็เลยเออ
อื ม
เราโอเคนะเราไอ
ครับพอซื้อได้
เราสามารถพอซื้อได้
อ่าแพงครับ แล้วก็แต่ที่ที่ตลาดเชียงใหม่มันจะมีตลาดดอกไม้ที่ดอกไม้ดอกไม้สดอะไว้ไป
อ่า
อ่า ดอกไม้แบบนั้นอะมี
เขาเรียกช่อละร้อยใช่ไหม
น่าจะช่อละร้อยประมาณเนี้ยครับแพงอยู่
แพงแพงต้อง
ก็ขายเป็นช่อไม่มีรากอะไรเงี้ยเอาเอาช่อไปปักแจกันอะไรเงี้ยอันนั้นอะมี
การเนี่ย
มีบ้างแล้วก็ไม่มีเยอะนะ
ใช่
ต้องรีบไปซื้ออะไรเงี้ยถ้าใครชอบตกแต่งคอนโดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นดอกไม้ออกแนว โมเดิร์นเนาะมันเป็นดอกฝรั่ง
ใช่
แล้วก็อยู่ได้นานพอสมควรครับ มันก็เลยจะเป็นดอกที่นิยม อ่า จัดช่อดอกไม้อาจจะเป็นวันรับปริญญาเหมือนที่พี่แอลบอกนะครับ
ใช่ส่วนมากจะเห็นรับปริญญาที่เขาชอบกันเพราะมันเลยมีหลายสี
ครับ
คือในนี้มันจะมีสีชมพูสีฟ้าสี ขาวสีเออ น้ำเงินอ่อนไอฟ้าอ่อนๆอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ครับ เป็นเป็นหวานหวานเนาะ
สีหวานๆคือสีเขาจะเป็นสีหวานๆคือใครใครผ่านก็ต้องแบบเออใช่ดอกนี้ใช่เลยสวยอะไรประมาณนี้
สีหวานหวาน สีหวานหวานน่ารักครับ ใช่ครับ มันเป็นชื่อที่อ่า ใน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 โลกของโอ๊ตอะเขาจะเรียกว่าดอกกุหลาบพันปีเนาะ
อ่า
ในสังคมของโอ๊ตแล้วก็เรียกง่ายๆ แล้วแต่ดอกกุหลาบพันปีก็ที่บนดอยอินทนนท์ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นต้นสูงๆนะครับ
ใช่
นี่นะครับก็
วันสุดท้ายอยู่ในหม้อ
อ่าอันนี้สุดท้ายอันสุดท้ายอ่ากระถางฐานนี้สุดท้ายใช่ไหมครับ
ใช่ สุดท้ายสุดท้าย
อ่า เนี่ยครับ ก็จะปลูกชำไว้ประมาณสามอาทิตย์ใช่ไหมครับ ถึงจะลงดินได้
ประมาณสามสามอาทิตย์
ประมาณสามอาทิตย์นะครับ อ่า ต้นกล้าที่อ่าซื้อมาก็จะแพ็คมาเป็นกล่องเนาะ ดีมาก
อืม
คือโอ๊ตก็เข้าใจผิดเนาะ เวลาส่วนตัวโอ๊ตเนี่ยเวลาซื้อดอกไม้ก็จะเห็นเป็นถุงดำอะไรเงี้ย แล้วก็ซื้อมาปลูก
ใช่
<laughs> แต่อันนี้เขาส่งมาทางไปรษณีย์เนาะ ก็ตัดกิ่งมาแบบนี้
ใช่คะแนนมาส่ง กิ่งละห้ากิ่งละห้าบาท
อุ้ยภาพกล้องชัดจังเลย
คือช่วงนี้ช่วงนี้ถูกสุดแล้วล่ะ ผมก็คือผมดูมาตลอดว่า Hydrangea จะถูก ช่วงไหน
อ
ผมก็ดูมาตลอดว่าช่วงนี้มันไม่น่าซื้อมันแพงอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ซื้อเพราะกิ่งละยี่สิบสามสิบบาทนี่เรามันก็ไม่กล้าซื้อละ
ื ม อ่า ครับ
อันนี้กิ่งละห้าบาทเลยเอาเลยแค่เฉพาะช่วงนี้นะเดี๋ยวมันก็หมดเพราะว่ามันมีเฉพาะสวน
อืม
คือสวนเขาจะมีมันมีไม่เยอะของพวกนี้คือ คือแต่ละปีมันก็มันก็ไม่พอขายอยู่แล้วอ่ะ ของพวกนี้ส่วนมากนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไอ้อ่าเขาโพสต์ขายแล้วมันหมดแล้วก็คือหมดเขาจะไม่มีขายต่อ
อ๋อ หมดแล้วหมดเลยเพราะมันมีจำกัดเนาะ
ใช่มีจำกัด
มีจำกัดอันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือที่รับที่ซื้อมา อ่าต้นกล้าพันธุ์เนาะ
ใช่เนี่ยท่อละห้าบาท
ต้นกล้าเป็นแบบนี้ อ๋อถ้าละบาทแล้วพี่แอลก็ด้วยความอ่า <laughs> ชาญฉลาดของพี่แอลก็แบบบางอันที่ยาวเกิน ก็จะตัดไว้ให้ไม่ได้เป็นอีกอีกอันนึงเป็นสองนะครับเป็น
ใช่ ใช่ใช่ เราก็ชอบด้วย
ก็จะได้แบบเยอะขึ้น
คือเราอยากให้คนแถวนี้เขามีพันไม้ประดับที่
อ๋อ
ที่คือคือชาวบ้านจริงๆเขาไม่สามารถหาได้หรอก
ครับ
อืมแต่ว่าเรานี่คือขนาดเรายังไม่กล้าซื้อนะภาษาอะไรชาวบ้าน
อันนี้ ใช่ครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ไม่มีไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้
นะไม่ได้มีเอ่อไม่ได้ไม่ได้มีโลกโซเชียล
อ่าไม่ได้ไอทีเนาะก็เลยไม่ ก็เลยไม่รู้ว่าแหล่งผลิตหรือว่าแหล่งที่รับมาที่ไหน
แหล่งแหล่งที่ไหนไง
นะครับ อันนี้อันนี้คือน้ำเหลืองๆนี่ก็คือ เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบเหมือนเราเหมือนเราอยากกระปี้กระเป๋าเราก็ใส่น้ำเอ็มร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนเหมือนตัวเร่งราก
เป็นตัวเร่งราก
อ๋อไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย ไม่รู้เลยก็เนี่ยแหละครับเป็นน้ำเหลืองๆนะพี่แอลก็ เพาะชำนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นเหมือนคล้ายๆงานอดิเรกเนาะ แล้วก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับ
ใช่
พี่แอลนี่จะเป็นคนที่แบบว่านึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนะครับ
ครับผมเพราะว่า
อ๋อ
คือชาวบ้านเขาก็เป็นคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกเนาะ
ครับ
เราเนี่ยมันมีโอกาสได้ไปเห็นหลายที่อะไรสวยเราก็เก็บมาไว้อย่างเงี้ย
ครับ
พอของสวยๆก็โอ๊ตแต่โอ๊ตมาจากเชียงใหม่ก็เลยตาม่มาเลย
ใช เดี๋ยวโอก็จะเนาะพาพี่แอลไป observe ที่เชียงใหม่เนาะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสพี่แอลก็ อืมแล้วก็พี่เอ็มเดอร์กับแมงกะบี้เนาะพาไป
เรื่อง
observe เชียงใหม่แล้วก็ยกเชียงใหม่มาไว้ตรงกกกวนบุญนะครับพี่แอลอยู่กวนบุญนะครับ แล้วมีโอ้โหดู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 สภาพบรรยากาศนะครับ ข้างทางและ บริเวณบ้านของพี่แอลนะครับ เต็มไปด้วยภูเขาเลยนะครับ เดินไปได้เลยใช่ไหมครับพี่แอล
เดินถึงครับ
เดี๋ยววันหลังไปเดินเดินเล่น
เขาเดินถึงจริงครับ
<laughs> โอ๊ตชอบโอ๊ตเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นไงโอ๊ตก็อ่าเตรียมรองเท้าเดินเขามาด้วยนะครับ คือโอ๊ตเป็นคนสายแว้นเนาะโอ๊ตก็จะมีรองเท้า ที่เอาไว้ขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเดินป่าแล้วมันจะแข็งแรง มันจะทำให้แบบทน เนาะทนสภาพ อันนี้นะครับ แหม แล้วก็จะปลูกมาแล้วก็ คือตอนนี้มันรู้สึกว่ามันมันเติบโตแล้ว
มันโตแล้วเขาแค่แค่ให้เขาเกิดราก
<laughs> มันโตไปแล้วอะ แค่แค่รอรากแค่นั้นเองนะคะโอ้
แค่รอรากของเขามา
อ๋อสวยมากนะคะ มันทำให้เรามีแบบ มีอารมณ์เย็นขึ้นนะครับ ถ้าปลูกต้นไม้อะครับ
ใช่ ต้นไม้ คือเขาเลยนะ อ่าเรามองต้นไม้แล้วเราก็มีความสุขอ่ะเออเรามีความสุขกับกับของแบบนี้อ่ะ
ครับ
เออแบบว่าเออเราทำเพื่ออะไร ไม่ได้ทำเพื่อขายเพื่ออะไรนะทำให้เรามีความสุขในการทำ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็คือดอกนี้เล็งมานานแล้วล่ะ ไม่ใช่เล็งแค่ปีสองปีเล็งมา
โอ๊ต ส่วนตัวโอ๊ตก็ชอบนะครับ นี่โอ๊ตไปหาซื้อไม่ไม่ค่อยมีเลยที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ ตลาดคำเที่ยงตลาดดอกไม้ไม่มีอ่ะ
ตลาดดอกไม้ยังไม่มี
ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี
ใช่ปะถ้าไม่มีขายในเฟซก็คือไม่มี
ต้น ครับ มันอาจจะมีแต่ว่ามีน้อยครับ แต่โอ๊ตไปทั่วทุกร้านไม่มีนะครับ
เชียงใหม่ยังไม่มีเลยนี่เขาส่งมาจากไหนอะ
ก็เชียงใหม่คืออาจจะเป็นแหล่งเฉพาะ
โซนเหนือ
คือเขาขายเป็นดอกอะค่ะขายแบบทีละเยอะๆอะครับ
ใช่อ๋อ
แต่ตลาดคำเที่ยงก็ไม่ได้ใช่ตลาดส่งดอกไม้แบบนั้นอะเป็นตลาดเหมือนเหมือนเหมือนจตุจักรอะ
อ่า
เหมือนอ่าเหมือน
อ๋อคำเที่ยงเหมือนจตุจักร
เหมือนเราซื้อไปประดับที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไม่ใช่แหล่งผลิตที่ขายส่งทีละเยอะๆแต่ถ้าทีละเยอะก็เขาก็จะอาจจะมีโกดังหรือมีสต็อกขายอยู่ นะครับ
เพราะว่าส่วนมากอ่ะดอกพวกเนี้ยมันเป็นกระถางมามันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะอ่ะเขาจะให้ปริมาณน้อย
อืม หมายถึงที่ตลาดคำเที่ยงที่เชียงใหม่ก็เป็นเป็นเป็นตลาดใหญ่นะครับ เป็นตลาดโซนนิ่งเดี๋ยวว่าไว้ถ้าโอเชียงโอกลับเชียงใหม่โอจะไปทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับ ก็ใหญ่อยู่แล้วก็มีดอกไม้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากอยากได้ปริมาณเยอะๆแบบขายส่งเขาก็น่าจะมีแหล่งปลูกและแหล่งผลิตที่อื่นนะครับ นี่นะครับพี่แอลก็เป็นคนชอบปลูกเนาะอันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านพี่แอลอีกด้านข้างนะครับ ก็ปลูก ต้นกล้านะครับ และผักด้วยนะครับ และ เซอร์ไพรส์นะครับ หลังบ้านพี่แอลก็จะเป็น ภูเขาเลากาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเนินมีโขดหินนะครับ ที่สวยงามนะครับน่าอยู่ <laughs> เย็นด้วยนะครับลมอุ้ยดอกแคบานดอกแล้ว กินได้แล้วนะครับ เนี่ย นะครับ นี่ก็คือ นะครับ มีส่วนมันด้วย พี่แอลครับ ขั้นตอนต่อไปคือ ห่อด้วย
อ๋อได้พลาสติกครับแต่ว่าว่าพลาสติกจะ
อ๋อ
ไซส์เล็กไป
อ๋อ มันไม่ถึงเหรอครับ
ทิ้งเลย
อ้าว ไม่ไม่ อ๋อ จะห่ออีกรอบนึง
ใช่ครับผม
ห่อเพื่อกันอะไรครับ กันฝน กันแดด กัน
เขาเรียกควบแน่นครับควบคุมความชื้น
ควบ อ้าวแล้วจะให้ให้น้ำมันลดเหมือนเดิม
ไม่ได้ให้ครับ ก็ทิ้งไว้สักประมาณสามสี่วันจนดูว่าเนื้อมัน เนื้อดินเขาแห้งแล้วค่อยให้ใหม่
อ๋อ
การควบแน่นคล้ายๆบอกว่า คล้ายๆเราตอนกิ่งอ่ะ เราต้องรัดเขาให้แน่นอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับ อ๋อ
คือการควบแน่นแต่ว่าใส่ห่อเราห่อเราห่อห่อใส่ถุงเลย
โอ้โหอันนี้โอ๊ตไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะครับซึ่งเป็นความรู้ใหม่สำหรับโอ๊ตเลย
คือเขาห่อไม่ให้ความชื้นออกไม่ให้ความชื้นเข้าไม่ให้เชื้อราเข้าอะไรพวกเนี้ย
<laughs> ครับ
คือห่อเขาไม่ให้เขาหายใจอ่ะ
อ่า
ถ้าต้นไม้ถ้าไม่มีอากาศหายใจเนี่ยเขาจะดิ้นรน
อ่าอ่าฮะ
ออกรากออกยอด
อ้าวอย่างนั้นเลยเหมือนมันมัน อ๋อเหมือนเร่ง
อ่าเหมือนเร่งเหมือนเร่งการแตกราก
เหมือนเร่งให้มันกระตุ้นให้มันแบบแตกรากโอเคแล้วก็ห่อหุ้มแบบนี้ให้มันคุมหมดเลย
ใช่ ใช่
ประมาณสามสี่วันแล้วก็ค่อยเอาออก
ใช่สามสี่วันจนจนว่ามันแห้งแล้วเติมน้ำใหม่
แห้งเติมน้ำมันแล้วก็หุ้มเหมือนเดิม
ใช่ก็ต้องอยู่ในในต้องอยู่ในนี้อ่ะอีกประมาณสัก
กัน อ๋อเหมือนปกป้องมันโปรเทคมันให้แบบ
protect
ไม่ให้โดนเชื้อราไม่อะไร
protect protect ด้วยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ protect ด้วยแล้วก็ อ่าบังคับให้เขาเกิดราก
อ๋อ
อืมมันเป็นมันเป็นเทคนิคการควบเขาเรียกควบแน่น
สุดยอดเรียกว่าควบแน่นโอ๊ตก็โอ้โหเพิ่งรู้นะครับแล้ว เอฟ ซี ท่านไหนก็ได้ความรู้ไปด้วยกันเลยนะครับตอนนี้ นะครับ
คือควบให้เขาไอ
ควบด้วยอันนี้นะครับพลาสติกคลุม
เอ่อให้เขาให้เขาไอ ให้เขาดิ้นรนตัวเอง
ครับ
เพื่อให้อยู่รอดเขาก็จะออกรากออกตาออกมา
อ
อ่าประมาณนั้นคือการควบแน่น
ื ม ครับ
คือถ้าไม่ควบแน่นเนี่ยเขาจะไม่รอด
อื
เพราะว่าเขาไม่มีราก
ม อ๋อ
รากเขาไม่มี
อ๋อครับ
อืม เพราะของพวกนี้มันอยู่ด้วยกับรากถ้ารากงอกก็ต้นก็โตใบเขียวสามารถกินอาหารได้แต่ตอนนี้เขามาแต่กิ่งไง
ครับ
เราก็เลยบังคับให้เขาเกิดราก
อืม
ก็เขาเรียกควบ
ควบแน่นอ๋อ
ควบแน่นแต่ว่าควบแน่นเนี่ยมันต้องควบคุมความชื้นไง
ครับ
อ่าความชื้นคือไม่ให้เปียกไปแล้วก็ไม่ให้ ไม่ให้เปียกไปและไม่ให้อัน ไม่ให้เขาอ่าได้น้ำเกินเยอะเกินไป
อื
อะไรประมาณนี้เขาเรียกควบแน่น
ม
คือพากันไล่อยู่นี่มีป้าได้กินข้าวเนาะ
ครับเออใช่ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปอ่ะโอเคถ้าเสร็จนี้แล้วเดี๋ยว
อืม ใกล้ที่แล้ว
เอาเงินไปเฮ็ดเด้อ
โอ๊ตจะ
เงินอีกแก้ว
เงินอีแก้วบ่
อ่า
มาแล้วไปกับเงินไปเอง
ก็เลย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้โอ๊ตขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบขอบคุณสำหรับการ
ไอ้เงินแก้วไหน
ชมคลิปนี้นะครับจนจบแล้วก็ฝากดูโฆษณา
เงินแก้วไหน
ไปจาก
แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
เออ
เพราะกูเก็บเงินได้มีแน่เนาะ
อ่า และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไอ้พวกที่หันรับก่อนกินข้าวอิ่มเอาต่อ
ขอบคุณครับ
ไอ้เต็ก